สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ Captain Mual สองศูนย์สองเจ็ด วันนี้กัปตันมวลจะพา เอฟ ซี มาชมภาพบรรยากาศยามค่ำคืน ของสนามบินชางฮี ประเทศสิงคโปร์กันนะครับว่า จะ สวยงามขนาดไหน โดยเฉพาะโดมที่อยู่ ตรงกลางของ สนามบินนะครับ อยู่ระหว่าง terminal เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมกัน สนามบินชื่อ Singapore Changi Airport นะครับ จะมีโดม อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามารอดูกันสิ มีรถไฟฟ้าวิ่ง มา จาก terminal ต่างๆเข้ามาในโดมนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน ระวังหัวด้วยนะครับท่านผู้ชม เข้าได้ไหมเนี่ย อ้าว เข้าไม่ได้ด้วยเหรอ เราต้องนั่งรถไฟฟ้ามาใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้อง เข้าทางหน้าต่างครับ นี่เป็นไงครับ สวยงามไหม ใครไม่เคยมา ในชีวิตจริงก็มาดูจากเกมนี่แหละครับ มีน้ำพุ แถมมีไฟด้วย แล้วอะไรเนี่ย มีคำว่าชางฮี ที เอ็ม หรือ เอ็ม ที อะไรทุกอย่าง นะครับ เห็นไหมครับ มีคนเดิน อยู่ในนี้ด้วยนะครับ มีถ่ายรูปกันด้วย เขาออกแบบได้สวยงามมากเลย เราไม่ต้องเดินทางไปถึงสิงคโปร์นะ มากับ กัปตันมวลก็สามารถ รับชมได้นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนของท่าอากาศยาน ชางฮีประเทศสิงคโปร์นะครับ หอบังคับการบินสูงสู้ประเทศไทยไม่ได้นะ แต่ก็สวยครับ โหมีโรงแรมอยู่ใน ท่าอากาศยานด้วยเหรอเนี่ย ชื่อ คราวพลาซ่า ไม่น่าจะเป็นโรงแรมนะ น่าจะเป็น พลาซ่าหรือเปล่า หรือโรงแรมก็ไม่รู้ผมไม่เคยไปเหมือนกันนะครับ ท่านใดเคยไปลอง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่า มันคือโรงแรมหรือเป็นพลาซ่าครับ นี่นะครับ ยามเย็นของประเทศสิงคโปร์ สนามบินชางฮีครับ เรามาชมภายในของโดมนี้กันนะครับ โฟกัสเข้าไปใกล้ๆเลย ว่าเขามีน้ำตกเขาทำยังไงเนี่ย เป็นไงครับ สวยงามมากไหม ภายในท่าอากาศยานชางฮี มีแสงไฟเปลี่ยนไปตลอดเวลาด้วยนะครับ ภายในนี้มันเหมือนกับเป็น ป่า มีต้นไม้ มีน้ำตก แล้วก็มีรถไฟวิ่งเข้ามาภายในนี้ด้วยนะครับ แต่คนทำไม่ค่อยจะสมจริงเท่าไหร่นะ เห็นไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นไฟสีชมพูแล้วเดี๋ยวเรารอดูซิว่าจะมีไฟสีอะไรมาอีกไหมด้านบนก็จะมีทางให้เดินเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูสิมีต้นไม้ดอกไม้นานาชนิด โอ้ น่า น่าไปเที่ยวนะ <laughs> ไปเดินดูบนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ นี่ เป็นไงครับ สวยงามไหม เขาทำได้สวยจริงนะเนี่ย โดยเฉพาะทางเดินนี่ เดี๋ยวขอดูไปตามทางเดินหน่อยสิ โอ้ my god เป็นกระจกใสด้วยครับ ใครจะเดินก็เดินนะ ผมไม่ไปคนละ ตอนแรกว่าจะไป ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วนะ <laughs> มีรถไฟฟ้าวิ่งระหว่างเทอร์มินอลมาผ่านโดมนี้ด้วยนะครับ นี่คือความโอโถงใหญ่โตของสนามบินชางฮีประเทศสิงคโปร์ ได้ยินเสียงกบเขียดร้องด้วยนะ เป็นไงครับ ความสวยงามอลังการ ของท่าอากาศยานชางฮี นี่เฉพาะในโดมนี้โดมเดียวนะ ยังมีที่อื่นให้ชมอีกนะครับ แต่วันนี้น่าจะ ชมแค่ โดมนี้โดมเดียวก็ เหลือเฟือแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอยู่ใต้น้ำตกหน่อยดิ ว่า จะเปียกไหม <laughs> อยู่กลางน้ำตกเลยครับ ลองขึ้นไปสูงๆหน่อยดิ ขึ้นมายอดโดมเลยครับ อ้าว รถไฟมาพอดีครับ มอง ออกนอกโดมก็ จะเห็นประมาณนี้นะครับ นี่คือสนามบินชางฮี ประเทศสิงคโปร์ครับ ยิ่งใหญ่อลังการ ครับสำหรับคลิปนี้กัปตันมวลก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ